คณะกรรมการการอาชีวศึกษา มีนโยบายดำเนินการโครงการบ่มเพาะผู้ประกอบการแบบครบวงจร เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้มีความพร้อมในการเป็นผู้ประกอบการ วิทยาลัยสารพัดช่างจันทบุรีจึงจัดทำโครงการดำเนินงานศูนย์บ่มเพาะของวิทยาลัยสารพัดช่างจันทบุรี และโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การเขียนแผนธุรกิจสำหรับผู้ประกอบการใหม่ เพื่อส่งเสริมให้ผู้สนใจ นักเรียน นักศึกษา หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ และหลักสูตรระยะสั้น เกิดความรู้ในการบริหารจัดการ และการบริการ พร้อมทั้งจัดประกวดการเขียนแผนธุรกิจ และศึกษาดูงาน การดำเนินธุรกิจของสถานประกอบการ สำนักงานศูนย์บ่มเพาะของวิทยาลัยสารพัดช่างจันทบุรี ตั้งอยู่อาคารหอประชุมวิทยาลัยสารพัดช่างจันทบุรี ซึ่งโครงสร้างการบริหารศูนย์บ่มเพาะประกอบด้วย ประธานศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจเพื่อการศึกษา นายวิวัฒน์วิไลลักษณ์ รองประธานว่าที่ร้อยตรีบุญเติบบัวหลวง หัวหน้าศูนย์บ่มเพาะ นางพัชรินทร์วิบุตร ผู้ช่วยงานศูนย์บ่มเพาะ นายประวิทย์บุญก่อสร้าง ฝ่ายปฏิบัติงานสี่ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายฝึกอบรม ฝ่ายบ่มเพาะ ฝ่ายนวัตกรรม และฝ่ายธุรการ การวางแผนสร้างความตระหนักในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ได้มอบหมายหน้าที่และประชุมคณะกรรมการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจ พร้อมทั้งจัดทำโครงการฝึกอบรมปฏิบัติการ การเขียนแผนธุรกิจสำหรับผู้ประกอบการใหม่ ในการพัฒนาศักยภาพครู วิทยาลัยดำเนินการโดยส่งหัวหน้าศูนย์บ่มเพาะเข้ารับการอบรม ตามโครงการพัฒนาศักยภาพศูนย์บ่มเพาะ และพัฒนาครูให้มีทักษะการสร้างผู้ประกอบการใหม่ และครูแผนกวิชาต่างๆ เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ การเขียนแผนธุรกิจสำหรับผู้ประกอบการใหม่ การอบรมความรู้เบื้องต้นในการเป็นผู้ประกอบการดำเนินการโดยประชาสัมพันธ์ ให้ผู้สนใจและนักเรียนนักศึกษาทราบ วัตถุประสงค์ในการอบรม กำหนดการอบรม พร้อมหลักเกณฑ์การประกวด การเขียนแผนธุรกิจ รับสมัครผู้เข้ารับการอบรม มีผู้สมัครจำนวน ยี่สิบเอ็ด ทีม จำนวน หกสิบสอง คน โดยจัดอบรม ณ ห้องประชุมวิทยาลัยสารพัดช่างจันทบุรี ผลการประกวด การเขียนแผนธุรกิจ รางวัลชนะเลิศได้แก่ แผนธุรกิจ ร้านสปา กาแฟ โดยนักศึกษาสาขางานนวดแผนไทย รองชนะเลิศได้แก่ แผนธุรกิจ Beauty Mini Salon โดยนักศึกษาสาขางานเสริมสวย ดังนั้นจึงนำผู้ชนะการประกวดศึกษาดูงานในสถานประกอบการและธุรกิจของรุ่นพี่ที่ทำศูนย์บ่มเพาะรุ่นแรกแล้วประสบความสำเร็จและสามารถออกไปประกอบธุรกิจของตนเองได้ หลังจากที่ได้รับการบ่มเพาะจากวิทยาลัย เพื่อให้นักศึกษาเกิดแรงบันดาลใจ และเกิดแนวคิดในการดำเนินธุรกิจตามที่ตนเองเขียนแผนธุรกิจนั้น โดยเข้าศึกษาดูงานในสถานประกอบการคือ ร้านทับทิมจันทร์นวดแผนไทย ร้านเสริมสวยโมเดิร์นแฮร์ และศูนย์วิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร เขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ หรือร้านป้าแกลบ แผนธุรกิจที่จัดทำเน้นการต่อยอดธุรกิจเดิม ธุรกิจที่หนึ่งชื่อเดิม นวดแผนไทย ต่อยอดเป็น ร้านสปากาแฟ รูปแบบการดำเนินงานเดิม บริการเฉพาะการนวดตัวและนวดฝ่าเท้า รูปแบบการดำเนินงานใหม่ เพิ่มบริการอบสมุนไพร สครับผิว สปาตัว สปาเท้า การดูแลคุณแม่หลังคลอด และเครื่องดื่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ปรับสมดุลร่างกาย กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ธุรกิจที่สองชื่อเดิม ร้านเสริมสวยจำลอง ต่อยอดเป็น Beauty Mini Salon รูปแบบการดำเนินงานเดิม บริการเฉพาะสระได ซอยเซ็ต รูปแบบการดำเนินงานใหม่ เพิ่มการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมความงาม การจัดตั้งธุรกิจ วิทยาลัยจัดสรรงบประมาณให้กับธุรกิจที่หนึ่ง ร้านสปาแอนด์กาแฟ จำนวน สามหมื่น บาท และธุรกิจที่สอง Beauty Mini Salon จำนวน สองหมื่น บาท ในระหว่างดำเนินธุรกิจ มีการนิเทศติดตามผล โดยคณะกรรมการศูนย์บ่มเพาะและครูที่ปรึกษา ให้คำแนะนำ สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง อีกทั้งยังมีการประชุมรายงานความก้าวหน้า และรายงานปัญหาอุปสรรคของการดำเนินธุรกิจ ด้านการจัดสถานที่ การทำแผ่นพับประชาสัมพันธ์ การจัดทำบัญชี และวิธีบริการที่ลูกค้าประทับใจ การสรุปผลการประกอบธุรกิจ มีแผนดำเนินงานของธุรกิจ ร้านสปาแอนด์กาแฟ และธุรกิจบิวตี้มินิซาลอน มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย จัดทำงบกำไรขาดทุน ประจำเดือน ประชุมสรุปผลการดำเนินงานของธุรกิจ ที่ดำเนินงานโดยศูนย์บ่มเพาะ พร้อมทั้งเผยแพร่ผลการดำเนินงานให้บุคลากรและผู้สนใจทราบ ศูนย์บ่มเพาะวิทยาลัยสารพัดช่างจันทบุรี นำเสนอธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ธุรกิจร้านสปาแอนด์กาแฟ ผู้ดำเนินการ นายทิปไตย หัวใจ และนางการระวี สิงหาบุตร การต้อนรับลูกค้าเมื่อลูกค้ามาใช้บริการ จะให้บริการเครื่องดื่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพ เพื่อปรับสมดุล โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย แล้วแนะนำบริการรูปแบบต่างๆ ให้ลูกค้าเลือกใช้บริการ มีการซักถามอาการของลูกค้าว่า มีปัญหาสุขภาพในด้านใดบ้าง และอยากให้แก้ปัญหาหรืออาการตรงไหน การให้บริการ บริการนวดตัว บริการนวดฝ่าเท้า บริการอบสมุนไพร บริการสครับผิว บริการสปาตัว บริการสปาเท้า การดูแลคุณแม่หลังคลอด ระหว่างรอใช้บริการหรือหลังการใช้บริการมีกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพได้แก่ กาแฟโสม กาแฟเห็ดหลินจือ กาแฟนมแพะ กาแฟสไปรูลีน่า และกาแฟชาชัก จำหน่ายในราคาย่อมเยา มีทีวีไว้คอยบริการลูกค้าระหว่างนั่งรอ การทำประวัติลูกค้า เก็บข้อมูลลูกค้าที่มาใช้บริการ ได้แก่ ชื่อ ชื่อสกุล อายุ เพศ อาชีพ ที่อยู่ เบอร์โทร และเหตุผลการมาใช้บริการ การติดตามผล โทรสอบถามลูกค้าถึงสุขภาพหลังการใช้บริการ สโลแกนของธุรกิจนวดแผนไทย มุ่งให้บริการในมาตรฐานที่เหนือกว่า ศูนย์บ่มเพาะวิทยาลัยสารพัดช่างจันทบุรี เล็งเห็นความสำคัญในการบ่มเพาะนักเรียนนักศึกษาให้เป็นผู้ประกอบการที่มีความแข็งแกร่งในการดำเนินธุรกิจ และเมื่อจบการศึกษาสามารถเอาความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับการบ่มเพาะจากวิทยาลัยไปดำเนินธุรกิจของตนเองได้ รวมทั้งสามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้อย่างยั่งยืน ศูนย์บ่มเพาะสารพัดช่างจันทร์มุ่งมั่นเต็มใจ พร้อมให้คำปรึกษา พัฒนาศักยภาพเพื่อสร้างผู้ประกอบการใหม่